นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับ วันนี้คาบสุดท้ายของวันแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนนะครับ ในเรื่องของวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ ก็คือ เรื่องของเกี่ยวกับลิขสิทธิ์นะครับ เรื่องเกี่ยวกับลิขสิทธิ์นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับจะมีจุดประสงค์นะครับ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ 4 เรื่องที่นักเรียนจะต้อง รู้และนำไปใช้ได้นะครับ ก็คือ 1. ความหมายของ ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์คืออะไรนะครับ สิ่งที่นักเรียนต้องรู้ นั่นคือจุดประสงค์ข้อแรกนะครับ ส่วนข้อที่ 2 นักเรียนต้อง รู้จักเกี่ยวกับ การวิเคราะห์ เช่นมี การนำข้อมูลของบุคคลอื่นมาใช้นะครับ และนักเรียนจะสามารถนำไปใช้ได้ ถูกกฎหมายหรือถูกลิขสิทธิ์อย่างไร โอเคไหมครับ นั่นคือจุดประสงค์ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 นักเรียนสามารถสืบค้นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการทำถูกลิขสิทธิ์ หรือข้อมูลที่ไปเจอมาแล้วมันผิดลิขสิทธิ์ นะครับ ผิดลิขสิทธิ์นักเรียนก็ต้องสามารถวิเคราะห์ได้ว่ามันถูกหรือผิดอย่างไร ส่วน วัตถุประสงค์ข้อสุดท้ายข้อที่ 4 ก็คืออยากให้นักเรียน มีความเข้าใจหรือตระหนักถึงการไปลอกเลียนแบบ เกี่ยวกับเช่นครูสั่งทำรายงานหนึ่งเรื่องโอเคไหมครับ นักเรียนก็ไป ก๊อปปี้เขามาเลยก๊อปปี้ของเขามาทั้งหมดแล้วเอามาทำอะไรครับ เอามาส่งครูโดยที่ ไม่อ้างอิงว่ามาจากไหนโอเคไหมครับไม่ให้เครดิตของผู้ทำอย่างเนี้ยมันเข้าข่ายละเมิดลิขสิทธิ์บุคคลอื่นหรือเปล่า หรือไปเจอภาพสวยๆในเพจ Facebook หรือทำรายงานส่งต้องการ background ที่จะเอารูปเราไปใส่อีกทีหนึ่ง ถูกไหมครับไป search background มาแล้วเอามาใช้ โดยที่ไม่อ้างไม่ขออนุญาตใคร อันนี้ถือว่าผิดลิขสิทธิ์หรือไม่นะครับเดี๋ยวเราจะมา เริ่มนะครับเริ่มกิจกรรมการเรียนรู้ก่อนว่านักเรียนมีความรู้พื้นฐานแค่ไหนโอเคไหมครับ คุณจอย แจกกระดาษคำตอบให้เพื่อนหน่อยคนละแผ่นนะครับคนละแผ่นเอาทดสอบความรู้ก่อนเรียนก่อน แจกนี้คุณพิยดาแจกทางนี้ ได้ไวนะครับ จะมีแบบทดสอบให้นักเรียนนะครับก่อนเรียนกับ หลังเรียนนะครับก่อนเรียนกับหลังเรียนนะครับเดี๋ยวเราเริ่มทำพร้อมกันนะครับจะใช้เวลาไม่นาน ก่อนเรียนไม่มีผลอะไรต่อนักเรียนเลยนะครับทำไปได้เลยนะครับถูกหรือผิดเดี๋ยวค่อยว่ากันนักเรียนจะได้มีความเข้าใจว่าเฮ้ยข้อนี้เราตอบถูกหรือตอบผิดโอเคนะครับ พอไหมครับ
ไม่ หนูไม่ได้ค่ะ
ไม่เห็นช่องดูตรง A ตรงช่องอะไรครับข้อหนึ่งอ่ะก็กาลงไปทยอยไม่พอเหรอครับ โอเคไหมเอ่ย อ่ะ เดี๋ยวนะ กระดาษคำตอบไว้ไหน เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวทำแบบทดสอบหลังเรียนอีกทีหนึ่งโอเคไหมครับอ่ะ ขออนุญาตนะครับนี่นะครับ ครู มีสิ่งหนึ่งอยากให้นักเรียนได้ชม อันนี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ ที่ไหนครับเนี่ย
เกาะพีพี
เกาะพีพีเมื่อกี้ครูแป้งอ่านว่าเกาะอะไรนะเกาะ ไผ่ไผ่ สวยไหมครับ เพลงเร้าใจเหมือนอยากไปโต้คลื่นเลยใช่ไหม
ได้ค่ะ
มีน้ำทะเลสวย
น้ำ
นะครับ นักเรียนเห็นที่มุมนี้ไหม 4K Aerial Film of Thailand แสดงว่าเขาเป็นคนทำใช่ไหม มาดูตามคลิปวิดีโอนี้ สวยไหมครับ สวยเนาะสวยมากเลย ขออนุญาตให้ดูแค่นี้
เฮ้ยดีแล้วกูดูจนจบแล้ว
พอดูแค่นี้ปุ๊บนักเรียนครับสวยไหม
สวยค่ะ
สวย อยากได้เป็นของเราไหม
อยาก
อยากได้เป็นของเรา ถ้าเราไปโหลดมา ถ้าเราไปโหลดมานะ
ในนี้
เข้า YouTube ไปถูกไหมครับใช้โปรแกรมอะไรก็ไม่รู้อะไปโหลดคลิปวิดีโอนี้มาไว้ในเครื่องของเรา ถือว่านักเรียนคิดว่ามันเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ไหม
ไม่ ยังไม่ได้เผย
เพราะอะไรครับ
ไม่ได้เผยแพร่
เพราะว่าการละเมิดลิขสิทธิ์เราเก็บมาไว้เป็นของเราไว้ดูไว้ชมใช่ไหมครับไม่ได้เผยแพร่แต่ถ้าเรา
ไปเผยแพร่
โอ้โหคลิปวิดีโอนี้สวยอยากให้คนอื่นดูจังเลย แชร์หรืออัปโหลดขึ้นไปใหม่โอเคไหมครับอัปโหลดขึ้นไปบน YouTube แต่ใช้อีเมลของใครครับช่อง YouTube เป็นของเราถูกไหม โดยไม่ทำอะไรเลยอัปโหลดมาแล้วก็อัปโหลดขึ้นไป ถือว่าเป็นอะไรครับ
ละเมิด
ละเมิดลิขสิทธิ์ของเขาถูกไหมครับเพราะเป็นการนำเอาข้อมูลที่เขาใช้ความคิดใช้ไอเดียอะไรบ้าง 1. การถ่ายภาพ 2. การตัดต่อวิดีโอใช่ไหมครับถึงแม้นักเรียนจะเอามาแล้วมาตัดต่อเพิ่มเติมนิดหน่อยนักเรียนก็เป็นไงครับละเมิดลิขสิทธิ์เหมือนกันโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราจะมารู้จักเกี่ยวกับคำว่าลิขสิทธิ์นะครับการละเมิดลิขสิทธิ์ คุณแป้งดูฉันด้วย เดี๋ยวมาดูความรู้เกี่ยวกับการละเมิดลิขสิทธิ์จากคลิปวิดีโอนี้นิดนึงนะครับ
ไหนอยู่ลม
ปิดพัดลมนะครับคุณบีมไม่ไหวแล้วครับ จะหนาวจะเป็นลมแล้วครับอ่ะมาดูทำความรู้จักเกี่ยวกับ ลิขสิทธิ์นิดนึงนะครับใช้เวลาประมาณ4นาทีโอเคนะครับ
ความคิดสร้างสรรค์เป็นส่วนสำคัญในการสร้างสิ่งใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นงานออกแบบสวยๆ เพลงดีๆ หรือเทคโนโลยีล้ำๆ แน่นอนว่าเมื่อความคิดสร้างสรรค์นั้นมีมูลค่ามากขนาดนี้ มันจึงกลายเป็นทรัพย์สิน ที่เราคุ้นหูกันว่าทรัพย์สินทางปัญญา แน่นอนว่าเมื่อมีทรัพย์สินก็หนีไม่พ้นที่ต้องมีเหล่ามิจฉาชีพจ้องจะขโมยความคิดที่มีมูลค่าเหล่านี้ ที่เราเรียกกันว่าการก๊อปปี้นั่นเอง เพราะอย่างนี้แหละครับ เราจึงมีกฎหมายลิขสิทธิ์มาปกป้องความคิดสร้างสรรค์ของเราจากขโมยพวกนี้ไงล่ะ ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจกับคำว่าลิขสิทธิ์กันก่อน ลิขสิทธิ์คือสิทธิแต่เพียงผู้เดียวในการกระทำการใดๆกับผลงานที่ตนได้สร้างสรรค์ขึ้น นั่นก็หมายความว่ามีแค่เราคนเดียวที่จะสามารถขาย ให้เช่า ดัดแปลง หรือทำอะไรก็ตามกับความคิดสร้างสรรค์ของเรา บางคนอาจจะคิดว่าลิขสิทธิ์จะต้องจดทะเบียนซะก่อน เราขอบอกไว้เลยว่าผิดครับ มาเรามาลองทำความเข้าใจกับเรื่องลิขสิทธิ์กับเรื่องของนายคนนี้กันดู นายต้นหนุ่มนักวาดภาพประกอบ มีสไตล์ภาพวาดและ character เป็นของตัวเองชัดเจน ได้สร้างแฟนเพจรวบรวมผลงานให้มีคนมาเข้าชม โดยภาพวาดพวกนั้นก็ไม่ได้มีไว้ขาย นายต้นก็เลยไม่ได้ใส่ลายเซ็นหรือเครดิตไว้บนรูป จนบางคนสงสัยว่าแบบนี้เขาเรียกว่าไม่มีลิขสิทธิ์หรือเปล่า เราขอบอกเลยว่ามีครับ เพราะตามกฎหมายลิขสิทธิ์จะเกิดขึ้นทันทีที่มีการสร้างผลงานขึ้นมา และภาพวาดของนายต้นเนี่ยก็จัดอยู่ในงานศิลปกรรม ซึ่งจัดเป็นงานที่มีลิขสิทธิ์ตามกฎหมาย นายต้นก็จะมีลิขสิทธิ์ภาพวาดของตัวเองไปตลอดชีวิต หรือแม้แต่นายต้นเสียชีวิตไป ลิขสิทธิ์ก็จะมีอายุต่อไปอีก 50 ปีเชียวนะ แล้ววันหนึ่งนายตูมตามที่แต่เดิมเป็นแค่คนที่เข้าไปกดไลค์เพจติดตามงานของนายต้น เกิดหัวใสนำภาพวาดของนายต้นไปสกรีนลงเสื้อยืดเพื่อขาย เพราะนายตูมตามคิดว่างานของนายต้นไม่มีลิขสิทธิ์ พอนายต้นเจ้าของผลงานมาเห็นเข้า ก็สามารถฟ้องนายตูมตามข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์ได้ทันที หลายคนน่าจะคุ้นหูกับคำนี้ ซึ่งตามกฎหมายการละเมิดลิขสิทธิ์คือการทำซ้ำ ดัดแปลง เผยแพร่งานต่อสาธารณชน โดยไม่ได้รับอนุญาต ผู้ที่ทำจะต้องรับโทษอาญาและจ่ายค่าเสียหายให้เจ้าของลิขสิทธิ์ด้วย แต่ถ้าย้อนกลับไปนายตูมตามติดต่อซื้อภาพวาดของนายต้นให้เรียบร้อยเพื่อมาสกรีนลงบนเสื้อยืดของตัวเองไว้ใส่เล่นๆแค่ตัวเดียว แต่นายต้นดันไปเจอนายตูมตามกำลังขายเสื้อยืดลายภาพวาดของตัวเองในตลาดนัดซะอย่างนั้น ถ้าเป็นแบบนี้นายต้นสามารถฟ้องนายตูมตามข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์ได้เหมือนกัน เพราะนายตูมตามไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์เพื่อไปขายสักหน่อย แต่พอสืบไปสืบมากลับพบว่าเสื้อยืดที่ขายอยู่ในตลาดไม่ใช่ฝีมือของนายตูมตาม แต่เป็นฝีมือของร้านสกรีนเสื้อที่นายตูมตามไปใช้บริการ โดยแอบก๊อปไฟล์ไปผลิตและขายกันเองเงียบๆ ถ้าเป็นแบบนี้ร้านสกรีนเสื้อก็มีความผิดเต็มๆคนเดียว ส่วนนายต้นก็สามารถฟ้องเรียกค่าเสียหายจากร้านสกรีนเสื้อหัวหมอได้ทันที ถึงตอนนี้ทุกคนอาจจะกังวลว่า และที่เรากดแชร์ภาพจากเพจล่ะ จะโดนฟ้องกับเขาไหมเนี่ย เราขอบอกเลยว่าแบบนี้ไม่เรียกว่าละเมิดลิขสิทธิ์ไม่ผิดแน่นอนครับ เพราะการแชร์ภาพถือเป็นหนึ่งในข้อยกเว้นการละเมิดลิขสิทธิ์ตามกฎหมาย นั่นก็คือติชม วิจารณ์ หรือแนะนำผลงานโดยรับรู้ความเป็นเจ้าของ แต่ถ้านายตูมตามบอกว่าของผมก็เรียกว่าแชร์ภาพ แต่แชร์ด้วยการตีพิมพ์เป็นหนังสือวางขาย มีรายได้เข้าตัวเองซะอย่างนั้น แบบนี้ถือว่าผิดแล้วล่ะครับ เพราะถึงจะทำตามข้อยกเว้น แต่ขัดต่อผลประโยชน์ของนายต้น นายต้นก็สามารถฟ้องนายตูมตามได้เช่นกัน เป็นยังไงกันบ้างครับ พอได้ฟังเรื่องของนายต้นกับนายตูมตาม หลายคนก็น่าจะเข้าใจเรื่องลิขสิทธิ์กันมากขึ้น แต่อย่าเพิ่งวางใจ เพราะในอนาคตมิจฉาชีพพวกนี้คงมีวิธีการละเมิดลิขสิทธิ์ที่เราคาดไม่ถึงอีกมาก ซึ่งการเรียนรู้กฎหมายลิขสิทธิ์ก็ถือเป็นอาวุธสำคัญของนักสร้างสรรค์ทุกคน เพื่อยับยั้งการทำลายมูลค่าความคิดอย่างการก๊อปปี้ ในวันข้างหน้านักสร้างสรรค์จะได้มีพลังในการสรรสร้างสิ่งใหม่ให้โลกใบนี้ต่อไป
โอเค มันเป็นวิดีโอที่สั้นๆ แต่อธิบายได้ใจความ โอเคไหมครับ สิ่งหนึ่งเมื่อเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์แล้ว ต้องมีอะไรมาเกี่ยวข้องด้วยครับ อะไรครับเมื่อกี้เนี้ยที่มันวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมา
เงิน
เงิน ถ้ามีเกี่ยวกับ การค้าขายเกิดขึ้น มีผลประโยชน์ทางการตลาดเกิดขึ้น ส่วนใหญ่จะเป็นไงหมดเลย ละเมิดลิขสิทธิ์ โอเคไหมครับ เพราะว่าลิขสิทธิ์เมื่อกี้ในอะไรนะ ขอไปแค่อะไร ขอรูปไปสกรีนเสื้อใส่เองใช่ไหม แต่ทีนี้พอไปสกรีนแล้วปุ๊บ ร้านนี้รับสกรีนใช่ไหม มีบล็อกอยู่เอาไปสกรีนต่อแล้วขาย เราที่ซื้อลิขสิทธิ์มาตอนแรกผิดไหม ไม่ผิด ร้านเป็นไง
ผิด
ผิด แต่ถ้าเกิดเราไปสกรีนแล้วรู้กับร้านเอามาขาย เราเป็นไงด้วย
ผิด
ผิดด้วย โอเคไหมครับ นั่นคือข้อมูลสั้นๆ เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ ที่ให้นักเรียนได้รู้เกี่ยวกับลิขสิทธิ์ แล้วก็การละเมิดลิขสิทธิ์ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ครูจะให้ เราได้แบ่งเป็นกลุ่มของเราแล้วนะครับ ที่เรานั่งกันเป็นกลุ่มอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนได้ศึกษาใบความรู้นะครับ เกี่ยวกับลิขสิทธิ์ โอเคไหมครับ เกี่ยวกับลิขสิทธิ์ แล้วก็ให้นักเรียนช่วยกัน ทำอันนี้ก่อนนะ ใบกิจกรรมที่เท่าไหร่ครับ 2.1 เกี่ยวกับลิขสิทธิ์ มีโจทย์อยู่ให้2โจทย์ โอเคไหมครับ เมื่อทำเสร็จแล้วครูให้เวลาเท่าไหร่ดี 10 นาทีพอไหม ข้อละ5นาที โอเคนะครับ ข้อละ5นาที แล้วก็นักเรียนเดี๋ยวจะให้นักเรียนได้ลองแสดงความคิดเห็นนะครับ ในกลุ่มของนักเรียนเอง แสดงความเห็นให้เพื่อนว่าผิดหรือไม่ผิดลิขสิทธิ์ โอเคไหมนาย รับตัวแทนกลุ่มเดินมารับหน่อยนะครับ ตัวแทนกลุ่มเดินมารับหน่อย คุณมิ้ว เจ็บปะยัง ยังเลยยังเลย ตอบแค่ไหนครับ เฮ้ย ร้องครับถูกละเมิดเลียนแบบเครื่องหมายการค้าเนี่ยครับ ใส่ร้ายโบราณเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์เพราะเป็นการเลียนแบบสินค้าโดยไม่ได้รับอนุญาตด้วยนะครับเป็นการก๊อปปี้ เพราะฉะนั้นใครเป็นเจ้าของครับเนี่ย ป่าน ก็ต้องเป็นเจ้าของที่ออกแบบมาใช่ไหมสมมติว่าป่านเอาโลโก้เขาไปแต่ไปปรับนิดนึง นึกออกไหม เช่นเอารูปถ้าเกิดเป็นของดังๆ Apple ใช่ไหมเราไปทำเป็น Apple เต็มรูปผิดไหม เราก็ไปเลียนแบบเขานะครับคล้ายๆก๊อปปี้ ไม่เอานะนะ เอาเลย ยิ้มยิ้ม เสร็จหมดยังคะกลุ่มนี้เสร็จยังกลุ่มสี่นี้เสร็จยัง เสร็จแล้ว 2.2 แล้วนะโอเคอันนี้เสร็จหมดยังเสร็จหมดแล้วอ่ะ
ทำคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ เนี่ยครับ ดึงไม่ออก ดูใบงาน 2.1 ก่อน โอเคไหมครับ ใบงาน 2.1 ข้อ 1 ว่าไงครับ ข้อ 1 ว่าไงครับ
นาย
นายเทาเป็นไงครับ
ต้องการใช้โปรแกรม
ใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ใช่ไหมใช้โปรแกรมแอนตี้ไวรัสถูกไหมครับ ผลปรากฏว่านายเทาไปซื้อมาข้อมูลมีข้อมูลตามเนี้ยครับเขาบอกว่านายเทาเนี่ยถือว่า เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์หรือไม่
ไม่
กลุ่มนี้ว่าละเมิดไหม
ระเบิด
ละเมิด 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 ไม่ละเมิด ละเมิด เมื่องั้นต้องมาอภิปรายร่วมกัน โอเคไหมกลุ่มขอกลุ่มที่ แตกต่างก่อนเลย ทำไมคุณถึงได้บอกว่าไม่ละเมิด
เขาอาจไม่รู้ว่า ร้านไปก๊อปมา
ได้ไหม ได้ไหมครับเพื่อนบอกว่า นายเทาเนี่ยไม่รู้ว่าร้านเนี่ย ก๊อปปี้มาขาย ละเมิดไหมคุณอุ้ม กลุ่มคุณละเมิดไหม
ระเบิด
ละเมิดเพราะอะไรครับ
เพราะ ทางร้าน ไปคัดลอก มาเพื่อจำหน่าย
ไปคัดลอกมาเพื่อจำหน่าย
พูดไปคนที่สาม
คุณแป้ง ละเมิดเพราะอะไรครับ
เพราะว่าร้านก๊อปปี้มาเพื่อจำหน่าย
เพราะว่าร้านเขาไปก๊อปปี้มาเพื่อจำหน่ายเหตุผลเดียวกันหมดเลยเพราะฉะนั้น ข้อสรุปหรือใบความรู้ในเรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับลิขสิทธิ์ ถ้ามีการทำซ้ำ คัดลอกหรือ ดัดแปลง ถือว่า เป็นการ ละเมิดลิขสิทธิ์โอเคไหมครับถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์แต่ เราต้องฟังเหตุผลของกลุ่มที่สองด้วยกลุ่มที่สองเขาบอกว่า ถ้านายคนนี้ นายเทาไม่รู้ ถูกไหมครับ นายเทาไม่รู้ นายเทา ละเมิดไหม
ไม่
ไม่รู้เขาก็ไปซื้อมาจากร้านเช่นร้านใหญ่ๆก๊อปปี้แล้วก็วางขายเลยใช่ไหมนายเทาอาจจะคิดว่าอะไรได้
ซื้อได้
เป็นของลิขสิทธิ์ที่ร้านขายมาได้แต่จริงๆแล้วส่วนใหญ่เวลาเราไปซื้อ ส่วนใหญ่เราจะรู้หมดแหละว่า อะไรครับคุณป่าน แผ่นนั้น ก๊อปหรือไม่ก๊อปโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าในเทาไปเห็นแล้วปุ๊บมีความรู้ด้านคอมพิวเตอร์ ไปเจอปุ๊บ จินตนาการมโนว่าเข้าข้างตัวเองว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นแผ่นแท้ก็ได้ทั้งที่ในใจรู้ว่า แผ่นก๊อปอย่างนี้ก็ผิดไหม ผิดโอเคไหมครับส่วนใหญ่คนที่ไปซื้อ ทั้งโปรแกรมทั้งแอนตี้ไวรัสอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่ รู้ว่าเป็นแผ่น ก๊อปเพราะฉะนั้นถ้าสรุปในข้อมูลตรงนี้ที่ป่านอธิบายมาว่าเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้แต่คนส่วนใหญ่ทั่วไปเลยส่วนใหญ่จะเป็นไง รู้ว่ามันก๊อปมาถูกไหมครับรู้ว่าก๊อปมาขายเพราะฉะนั้น ในเทาก็เป็นไงครับ ผิดโอเคไหมครับผิดก็คืออาจจะเป็นเรื่องของการสนับสนุนเรื่องอะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับโอเคนะข้อหนึ่งผ่านนะตกลงว่าข้อหนึ่ง ละเมิดลิขสิทธิ์ข้อสองโอ้ยไม่ต้องถามเลยครับ เด็กหญิงฟ้าเป็นไงครับ ขี้เกียจเลยไปทำอะไรครับ ไปหารูปออนไลน์ที่ไม่ใช่ของตนเองหนึ่งผิดอะไรด้วย ผิดคำสั่งของครูด้วยใช่ไหมให้เอารูปตัวเองไม่เอามา ข้อสองเป็นไงเลย ไม่ระบุที่มาด้วยไปขโมยของเขามาเลยเพราะฉะนั้นเด็กหญิงฟ้าเป็นไงครับ ละเมิดลิขสิทธิ์ชัดเจนโดยไม่ให้เครดิตของเจ้าของภาพด้วยซ้ำโอเคไหมครับเอามาบอกเจตนาคือเอามาทำเป็นของใคร ของเราเองด้วยซ้ำถูกไหมครับเพราะฉะนั้นข้อ2นี้ก็ ละเมิดลิขสิทธิ์ชัดเจนนะครับต่อไปใบงาน ใบกิจกรรมที่เท่าไหร่ครับ 2.2 ให้นักเรียนลอง search ข้อมูลมานะครับ ตัวแทนกลุ่มนี้ก่อนกลุ่มนี้ก่อนขอตัวแทนกลุ่มนี้นะกลุ่ม5เลยกลุ่ม5กลุ่มสุดท้ายขอตัวแทนครับมานำเสนอหน่อยว่าคุณได้เรื่องอะไรมาเลยครับมาเลย มาหนึ่งคนหนึ่งคนมา คุณได้เรื่องอะไรมานะครับเชิญเลยมาเลยไหนมาเลย มาฝึก ใช่ไหม มาเลยครับเขียนเองทำเองเสร็จเลยจบ ไม่ต้องชื่อกลุ่มหรอกครับกลุ่มของเราได้เรื่องอะไรครับ
ชื่อเรื่องนะคะแม็กซิม
ใกล้ๆเลย
กัจจังแม็กซิมโวยโดนขโมยรูปใส่ร้ายขายตัวต่างประเทศแหล่งที่มาคือไทยรัฐออนไลน์ ข่าวหรือสถานที่ที่เลือกเกี่ยวข้องกับลิขสิทธิ์เพราะเหตุใดพร้อมเขียนแผนผังความคิด ละเมิดลิขสิทธิ์ ละเมิดลิขสิทธิ์เพราะนำภาพไปเผยแพร่และทำให้ เกิดความเสียหายต่อเจ้าของรูป
มีใครว่าไม่ละเมิดไหมครับเอาภาพดาราถ่ายชุดเซ็กซี่แล้วครูไปก๊อปมาลงหน้าเพจครู ผิดไหม ผิดนะครับผิดลิขสิทธิ์อันนี้เขาฟ้องร้องได้ก็คือเอาภาพเขาไปทำอะไรด้วย หนึ่งเอาภาพเขาไปขายถูกไหมครับสองทำให้ตัวเขาเป็นไงด้วยเจ้าของรูปเสื่อมเสียชื่อเสียงถ้าเกิดเอาไปแปะตามร้านที่มีการขายบริการเห็นไหมครับดาราไทยโดนตัดต่อรูปเยอะแยะเลยไปแปะไว้ตามร้านอาบอบนวดหรือตามบาร์ตามฮ่องกง เพราะฉะนั้นสามารถ ฟ้องร้องได้นะครับฟ้องร้องเอาความผิดได้นะครับเพราะอันนี้เป็นถือว่าผิดทั้งลิขสิทธิ์ผิดทั้งพรบคอมพิวเตอร์เลยนะครับทำให้คนเสื่อมเสียชื่อเสียงโอเคขอบคุณมากครับ กลุ่มต่อไปกลุ่มไหนดี คุณผู้จัดการ มายิ้มพร้อมที่จะนำเสนอ
ชื่อเรื่องนะคะ เจ้าของลิขสิทธิ์ห้ามล่อซื้อ แหล่งระบุแหล่งที่มาไทยรัฐออนไลน์ ข่าวหรือสถานการณ์ที่เลือกมาเกี่ยวข้องกับลิขสิทธิ์เพราะเหตุใด นางสาว
นางสาวอะไรครับ
นุสรา
การชนะกูลครับ
กาญจนกูล รองอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญากล่าว เป็นกรณีเด็กหญิง 15 ปี ถูกตัวแทนลิขสิทธิ์ล่อซื้อ จับกุมสินค้าเป็น กระทงลายการ์ตูน ทรัพย์สินทางปัญญา กำลังรวบรวม ข้อมูลเท็จจริง
อันนี้เพื่อนเอาเนื้อความมาอาจจะไม่ครบนะครับอ่ะยืนกับครูนี่แป๊บหนึ่ง เรื่องนี้เป็นเรื่องเมื่อปีหรือ2 ปีที่แล้วนะครับที่มีเด็กป.6 หรือป.5 ม.5 อะไรครูจำไม่ได้เนาะข้อมูลนะครับ อ่ะเขาอายุ15 ม.3 ประมาณพวกเรานี่แหละเขา คิดหาเงินโดยการ ทำกระทงที่ทำมาจาก ขนมที่ให้ปลากินได้อะครับปรากฏว่า เขาทำขายเขาก็ทำเป็นรูปแบบนู้นรูปแบบนี้การ์ตูนตัวนู้นตัวนี้ที่มันนิยมนะครับวัยรุ่นนิยม บังเอิญมีบุคคลคนหนึ่งเป็นผู้ใหญ่ โทรมาสั่ง เลยครับกระทงรูป Angry Bird 50 อันกระทงรูปโดเรมอน100 อัน เด็กคนนี้เป็นไงครับ ดีใจแล้วก็ทำขายถูกไหมครับทั้งที่ปกติก็ไม่ได้ทำลายนี้นึกออกไหมไม่ได้ทำลายนี้เพราะรู้ว่าลายนี้มันมีลิขสิทธิ์ พอมีคนมาสั่งเขาทำ แต่พอถึงวันส่งงานคนที่มา สั่งกลับแสดงตัวเป็นอะไรครับ เจ้าหน้าที่ เป็นเจ้าหน้าที่เจ้าไม่ใช่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์อ้างตัวว่าเป็นเจ้าของเป็นตัวแทนของเจ้าของลิขสิทธิ์อะมาจับกุมเขา เรื่องนี้สืบไปสืบมาสรุปแล้ว ถ้าเขาสั่งมาให้ทำลายนี้นึกออกปะปกติเด็กไม่ได้ทำลายนี้ทำเป็นลายกระทงรูปอื่นปกติพอสั่งให้ทำเขาถึงทำเด็กคนนี้ผิดลิขสิทธิ์ไหมละเมิดลิขสิทธิ์ไหม ไม่ เพราะว่าถูกล่อซื้อโดยการสั่งให้ทำ เพราะฉะนั้นข้อนี้ใครผิดครับเนี่ย คนที่สั่งคนที่ล่อซื้อมีความผิดเต็มๆ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นกฎหมายที่ค่อนข้างละเอียด ถ้านักเรียนได้ติดตามข่าวเกี่ยวกับลิขสิทธิ์นักเรียนก็จะได้เข้าใจได้รู้นะครับว่าลิขสิทธิ์แต่ละอย่าง มันมีกฎหมายคุ้มครองของมัน โอเค ขอบคุณมากครับ ตัวแทนเราออกมา2กลุ่มแล้ว ทีนี้ เดี๋ยวเราต้อง ขออนุญาตตัวแทนแค่นี้เนาะ2กลุ่มให้รู้จักเกี่ยวกับพวกลิขสิทธิ์ผิดลิขสิทธิ์อะไรอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวให้แต่ละกลุ่มเอาอันนี้มาส่งก่อน ตัวแทนกลุ่มเอามาส่งก่อนครับ ตัวแทนกลุ่มมา อันนี้เดี๋ยวทำแบบหัดเดี๋ยวทำแบบทดสอบท้าย หลังเรียนก่อนนะครับ ใบความรู้เก็บไว้ให้พวกเราเลย ใบนั้นเก็บไว้เดี๋ยวทำแบบหัดท้าย หลังเรียนนะครับ ข้อสอบหลังเรียน อีกกลุ่มหนึ่งจ้ะครบยัง อีกกลุ่มหนึ่งค่ะอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ ใช้เวลาตรงนี้ไม่นานโอเคไหมครับ ข้อสอบยังเป็นข้อสอบเดิมอยู่โอเคไหมครับแต่ความรู้ที่จากใบความรู้นักเรียนลองตอบนี้ว่ามันเหมือนเดิมไหมสิ่งที่นักเรียนได้รู้ไปเกี่ยวกับลิขสิทธิ์โอเคไหมครับ ทำด้วยความรวดเร็วเลยนะครับลองอ่านโจทย์แล้วกาเลยจะกาเหมือนเดิมก็ได้จะเปลี่ยนช้อยก็ได้ โอเคไหมต่อไปข้อ10นะครับ จะยาก อ่ะเสร็จหมดแล้วนะอ่ะทีนี้ ก่อนจะแยกย้ายกันในวันนี้นะครับ แสดงครับลิขสิทธิ์ ถ้าครูวาดภาพออกมาหนึ่งภาพเป็นลิขสิทธิ์ของใคร ของครู คุณ จอยจะเอาไปใช้ได้ไหม ไม่ได้จนกว่าจะมาทำอะไร ขออนุญาตแล้วก็ถ้าหรือถ้าคุณจอย มาขอไปอาจารย์ผมขอไปใช้ครูบอกว่าโอเคอนุญาตโอเคไหมครับ คุณจอยก็สามารถเอาไปใช้ได้แต่ถ้าเกิดโฟมมาเฮ้ยจอยรูปอะไรสวยจังโฟมมาขอจอยไปใช้ได้ไหม ไม่ได้เพราะอะไรครับ ต้องมาขอเจ้าของลิขสิทธิ์โอเคไหมครับหรือถ้าจอยอยากเอาไปขายก็ต้องมีเช่นตกลงกันว่าเอารูปครูไปสกรีนถูกไหมครับเอารูปที่ครูวาดเอาไปสกรีนเพื่อไปขายนั่นก็คือต้องมีการตกลงเรื่องผลกำไรที่เกิดขึ้นโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราได้รู้เรื่องลิขสิทธิ์นะครับแล้วก็บางอย่างก็สามารถใช้ได้
ประชาสัมพันธ์นะครับ ขอให้นักเรียนชั้น ม.ต้น มาพบอาจารย์จักรพันธ์ที่ใต้หอประชุมเวลานี้ด้วยครับ
โอเคไหมครับเพราะฉะนั้น เอาไปใช้ได้ไหม ใช้ได้ภาพที่เป็นลิขสิทธิ์ใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ต้องขออนุญาตหรือให้ เครดิตโอเคไหมครับให้เครดิตกับเขาบางงานก็สามารถใช้ได้เลยบางอย่างข่าวที่จะแชร์ ได้เลยรูปบางรูปแชร์ได้เลยโอเคไหมครับเพราะแชร์มันจะติดอะไรไป ติดนะติดเป็นที่มาโอเคไหมครับติดที่มาของเจ้าของที่โพสต์แต่ถ้าเรียนไปดาวน์โหลดแล้วเอาไปโพสต์นักเรียนทำอะไรแล้วอย่างนั้นอะ ละเมิดลิขสิทธิ์ไม่ให้เครดิตอะไรเขาเลยโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นนักเรียนมีความเข้าใจเรื่องลิขสิทธิ์แล้วก็ ขอให้เวลาจะใช้จะแชร์หรือจะทำอะไรเกี่ยวกับข้อมูลที่เป็นลิขสิทธิ์ให้นักเรียนให้เกียรติ เจ้าของเขาด้วยโอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้โอเคไหมครับ โอเคไหม คุณหัวหน้า เชิญครับ
เรียนทั้งหมด